โทนี่ โครส มั่นใจเยอรมนีมีดีได้ไปต่อรอบรองยูโร สองพันยี่สิบสี่ โทนี่ โครส มิดฟิลด์อินซีเหล็กยืนยันเยอรมนีพร้อมดวลสเปนแม้โคเซลูอดีตเพื่อนร่วมทีมเรอัลมาดริดมั่นใจจะเขี่ยตกรอบ แปด ทีมสุดท้าย หลังจากโคเซลูกองหน้าทีมชาติสเปน กล่าวว่าเกมวันศุกร์นี้เราอาจได้เห็นโทนี่ โครสต้องยุติบทบาทอย่างเป็นทางการและเป็นนัดสุดท้ายกับทีมชาติเยอรมนี ซึ่งแน่นอนว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีรวมถึงเยอรมนีเป็นทีมที่แข็งแกร่งและเราหวังว่าสเปนจะได้ไปต่อ โดยล่าสุด โทนี่ โครส มิดฟิลด์อินซีเหล็ก ทีมชาติเยอรมนี แสดงความคิดเห็นกลับของโคเซลูกองหน้าทีมชาติสเปนและอดีตเพื่อนร่วมทีมสโมสรเรอัลมาดริดระบุว่า ผมเข้าใจได้เพราะเขาต้องการชัยชนะ ซึ่งผมจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อทำให้แน่ใจว่าสิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้น พวกเขามีเป้าหมายเดียวกับเราคือลงเล่นเพื่อแชมป์เราก็เช่นกันและมันจะเกิดขึ้นในเกมวันศุกร์นี้ แต่แน่นอนว่าพวกเขาคือเพื่อนผม โทนี่ โครสกล่าวเพิ่มว่าสิ่งที่โคเซลูพูด แน่นอนว่าเขาต้องการชนะแต่ผมคิดว่าเยอรมนีเข้ามาถึงรอบนี้ได้ไม่ใช่เพราะโบนัสแต่เราคือทีมเยอรมนีมีหลายอย่างก่อนที่จะพบกับสเปน ซึ่งเราก็มีโอกาสเหมือนกัน และพวกเราจะทำเต็มที่ ทั้งนี้โทนี่ โครสในวัย สามสิบสี่ ปีได้ประกาศ retire จากการลงเล่นให้เรอัลมาดริดและทีมชาติเยอรมนีหลังจากจบฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ขณะนี้เขาลงเล่นให้ทัพอินซีเหล็กไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบสาม นัด อย่างไรก็ตามศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบ แปด ทีมสุดท้าย หรือรอบก่อนรองชนะเลิศทีมชาติเยอรมนี จะพบกับทีมชาติสเปนในศุกร์ที่ ห้า กรกฎาคม หกสิบเจ็ด นี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา สองทับห้า แข้งสปีดไวที่สุดในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ สองห้า อันดับนักเตะสปีดไวที่สุดในศึก ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก่อนลุยรอบก่อนรองชนะเลิศที่หนึ่งแม้จะตกรอบแล้ว เบนยามิน เซสโครอลุ้นลีรอยซาเน่รอบ แปด ทีม ความเคลื่อนไหวฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติชายุโปรชาติ หรือยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก่อนลงฟาดแข้งรอบ แปด ทีมสุดท้ายทั้ง สี่ คู่ประกอบด้วยเยอรมนีพบสเปน โปรตุเกสพบฝรั่งเศส อังกฤษพบสวิตเซอร์แลนด์ และเนเธอร์แลนด์พบ ตุรกี โดยหลังจากผ่านรอบแบ่งกลุ่มและรอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสุดท้ายเว็บไซต์สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟามีการบันทึกสถิตินักเตะที่วิ่งเร็วที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ปรากฏว่าอันดับหนึ่งเป็นของเบนยามินเซสโคกองหน้าทีมชาติสโลวีเนียวัย ยี่สิบเอ็ด ปีทำความเร็วไว้ที่ สามสิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามมาด้วยอันดับสองเป็นของลีรอยซาเน่ตัวรุกทีมชาติเยอรมนีวัย ยี่สิบแปด ปีทำความเร็วไว้ที่ สามสิบห้าจุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับ ห้า อันดับนักเตะที่สปีดไวที่สุดในศึก ยูโร สองพันยี่สิบสี่ มีดังนี้ อันดับหนึ่งเบนยามินเซสโค สโลวีเนีย สามสิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับสองลีรอยซาเน่ เยอรมนี สามสิบห้าจุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ สาม วาเลนติน มิไฮลา โรมาเนีย สามสิบห้าจุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ สี่ เตโอ เอนานเดส ฝรั่งเศส สามสิบห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ ห้า ดานเอนดอย สวิตเซอร์แลนด์ สามสิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง